เรามาดูโจทย์ล็อกกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้พี่ป๊อปค่อนข้างทรุดโทรมมาก เพราะว่าสอนมาแปดชั่วโมงติดนี่มาอัดตอนกลางคืน กี่โมงเนี่ย
ครับ เอ่อ
สองทุ่มกว่า
สองทุ่ม
อ่ะ มาลุยกัน เขาบอกว่าถ้า log d ฐาน a เท่ากับ สามสิบ log d ฐาน b เท่ากับ ห้าสิบ log d ฐาน a b c เท่ากับ สิบห้า แล้ว log d ฐาน c เท่ากับเท่าใด คือต้องบอกว่าข้อนี้เป็นหนึ่งในข้อที่เด็กๆทำไม่ได้กันเยอะ ไม่รู้ว่าหินทำได้หรือเปล่า คือถ้าพี่ป๊อปอ่านทุกตัวเนี่ยเราจะสังเกตว่าทุกตัวมีอะไรที่เป็นตัวเชื่อมครับ
มีตัว D ที่อยู่ทุกตัวเลย
มีตัว d dog ที่เป็นตัวเชื่อมถูกปะแล้วคราวนี้อ่ะดูนะ มันมี d dog เป็นตัวเชื่อม แล้วปรากฏว่าคราวนี้เราอ่ะมีสมบัติล็อกอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าถ้าอ่ะเอางี้ก่อน เราเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ เราไม่ค่อยได้เห็นปะฐานเป็น A B C อย่างเงี้ย
ใช่
อืมอ่ะแล้วถ้าเราไม่ค่อยได้เห็นฐานเป็น A B C แล้วผมทำยังไงดีหิน
อันเนี้ยมันมี D ทุกอันเลยล็อกไกล็อกไกเทมเนี่ยถ้าฐานมันเท่ากันเนี่ยมันจะทำอะไรได้
มันจะเอามาทำอะไรกันได้หลายอย่างถูกไหมเออ
อะไรได้หลายอย่าง ก็ควรที่จะปรับฐานเป็น D ก่อน
อ่ะเราก็จะปรับฐานให้เป็น d dog การปรับฐานให้เป็น d dog ก็คือส่วนกลับก็เป็นหนึ่งส่วน log
ล็อก A B C
A B C ฐาน d dog เท่ากับ
สิบห้า
สิบห้า เพราะฉะนั้นแปลว่า log A B C ฐาน d dog ก็คือหนึ่งส่วนสิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้เหตุผลเดียวกันทำตัวอื่นเลย ด้วยเหตุผลด้วย logic เดียวกัน ถ้าตัวเนี้ยนะครับเป็น log A B C ฐาน d dog เท่ากับหนึ่งส่วนสิบห้า ฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะเป็นอะไรครับ
ก็เป็นล็อก A ฐาน D
log A ฐาน d dog เท่ากับหนึ่งส่วนสามสิบ
A ฐาน D เท่ากับหนึ่งส่วนสามสิบ อีกตัวก็เหมือนเดิมครับก็ log B ฐาน
log
D เท่ากับ
b ฐาน d dog นี่นะ log b ฐาน d เท่ากับ
หนึ่งส่วนห้าสิบครับ
หนึ่งส่วนห้าสิบคำถามก็คล้ายๆกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันละกันอ่ะคราวนี้เจ้าตัวเนี้ยเราสามารถทำยังไงได้บ้าง
อันนี้
ล็อกและข้างหลังคูณกัน
สามารถ
สมาร์ท
สามารถ split ออกมาเป็นล็อกบวกกันครับ
เป็นคนสุพรรณสมบูรณ์แบบสมา แย่แล้วหิน พี่ป๊อปหัวเราะเยาะเอง ทำอะไรได้นะ
ก็สปลิตออกมา
ตายตายตายอับอายจริงๆ อายทุกคน ทำอะไร
ก็อันนี้ด้านหลังคูณกันอยู่ก็เอาล็อกแยกกันล็อกบวกกันก็ล็อก A ฐาน D บวกกับล็อก B ฐาน D บวกกับล็อก C ฐาน D
แย่แล้วหลุดขำลูกศิษย์ตัวเองอ่ะไม่ต่อ
ครับ ก็เห็นว่าเรารู้ log A ฐาน D กับ log B ฐาน D แล้วก็เอาเข้าไปใส่เลยครับ
ตายตายห่าพี่ป๊อปกูหมดสภาพเลย หัวเราะลูกศิษย์ตัวเองกลางคลิปอันนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสามสิบ
อ่า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งส่วนห้าสิบครับ
หนึ่งส่วนห้าสิบแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นตัว unknown ที่โจทย์ถาม ครับก็คอรนอคือ
ครับก็ คอนอก็เป็นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ครับก็ย้ายทุกอย่างไปลบเนาะตัวนี้ก็เป็นสิบส่วนร้อยห้าสิบ หิน
เป็นห้าครับ ห้าส่วนร้อยร้อยห้าสิบแล้วเป็นสามส่วนร้อยห้าสิบ
นี่เองคืออะไรวะ
ลบกันก็เหลือสองส่วนร้อยห้าสิบครับ
อืม
อันเนี้ยมันเป็น log c ฐาน d ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่า log d ฐาน c
อันเนี้ยตัดกันให้เรียบร้อยได้หนึ่งส่วน
เจ็ดสิบห้าครับ
อืม
อันเนี้ยเขาถาม log d ฐาน c ครับแต่อันเนี้ยมันยังเป็นกลับกันอยู่เลยก็กลับขึ้นไปครับกลายเป็น log d ฐาน c เท่ากับเจ็ดสิบห้าครับ
<laughs> ควรต้องอ่านใหม่ไหมไม่ต้องอ่านหรอกช่างมันเถอะเลียวดี จะได้รู้ว่าตัวจริงเลวร้ายแค่ไหน log d ฐาน c เท่าไหร่ครับ
อ่าเจ็ดสิบห้าครับ
ก็อันนี้ c ฐาน d d ฐาน c ก็สลับกันตอบ
เจ็ดสิบห้าครับ
นั่นทำอะไรครับ
หัวหัวบังหัวบัง
หาจู่ๆมาถอยหัว โอเคครับตามนี้ บอบ้าบอบอโมหัวเราะเองอ่ะเอาใหม่พูดใหม่ตรงนี้
ครับตอนแรกครับ
ห้ามพูดซัมมาซัมเมอร์แล้วนะเว้ย
ตอนแรกครับโจทย์โจทย์เขาให้มาใช่ไหมว่า log
อืม
d ฐานไอเนี่ยฐาน A log d ฐาน B log d ฐาน A B C เนี่ย
อืม
d เนี่ยเท่ากับเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วเขามาดันมาถาม log d ฐาน c อันเนี้ยทุกทุกตัวเนี่ยมันมี d หมดเลยนะแสดงว่ามันต้องเอา
อืม
d เป็นตัวเชื่อม
อืม
แล้วล็อกไลเทอมอ่ะมันต้องฐานฐานถ้าเดียวกันอ่ะมันเอามาทำอะไรได้เยอะ
ถ้าฐานเดียวกัน นี่เองอย่าเนอสิวะฐานเถิดเลยวะ
ฐานเดียวกันมันสามารถอุ้ยทำอะไรได้เยอะเยอะมากมายครับก็
<laughs> ยังจะใช้คำว่าสามารถดิ
ก็ลองกลับอ่าลองกลับเศษเป็นส่วนดูเพราะว่าถ้ากลับเศษเป็นส่วนเนี่ยล็อกมันจะฐานกับไอ้ด้านหลังมันจะสลับกันครับ
เออ
ครับก็ตัวแรกก็ได้เป็น
ตัวนี้
ตัวนี้ได้หนึ่งส่วนสิบห้าครับ
แล้วเราก็ใช้ action เดียวกัน
ใช่เหมือนกันกับสองตัวแรกครับ
นี่ก็ส่วนกลับ อ่ะแล้วก็
ก็
ตัวเนี้ยเราก็
เราก็ แยกออกมาได้
แยกออกมา รู้หน้าที่แล้วว่าไม่พูดสมาร์ท อ่ะตัวนี้ได้
ก็ใส่เข้าไปหนึ่งส่วนสิบห้าครับ แล้วก็อีกตัวสองตัวเราก็รู้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
เออ นี่ตัวแปร
แล้วก็แก้ได้
แล้วก็จบ
จบ
แก้สมการได้ตัวนี้มาเขาถาม
ปุ๊บ
d ฐาน c ก็สลับจบ
d ฐาน c ก็กลับให้เรียบร้อย
อับอายมากหินเอ้ย อ่ะตามนั้นอะเรียวๆ ช่างมันเถอะเนาะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส น้องๆ จะได้รู้ว่าตัวจริงเลวร้ายแค่ไหนนะครับ อ่ะโอเคตามนี้ตามนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับ